เล่าเรื่องหลอน Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าพร้อมแล้วผมขอให้ทุกคนปิดห้องปิดไฟ แล้วไปฟังพร้อมกันเลยครับ หลังจากผ่านเหตุการณ์ระทึกขวัญสั่นประสาทในขณะที่ไม้กำลังนั่งสงบสติอารมณ์ของตนเองอยู่นั้นหลวงพี่ทั้งสองก็เดินเข้ามาทักทายอีกครั้ง เป็นยังไงบ้างคืนแรกเห็นว่าหนักเอาการเลยนี่ หลวงพี่พรเอ่ยขึ้น ครับหนักหนาสาหัสเลยครับมันหลอกผมซ้ำๆซากๆจนผมหลอนไปหมดเลยครับตอนนี้ ไม้เอ่ยตอบอย่างอิดโรยพลางเอาสองมือขึ้นมาปิดหน้า ใจเย็นๆนะโยมไม้ตั้งสติเข้าไว้สติเท่านั้นที่จะเอาชนะสิ่งเหล่านั้นได้ หลวงพี่พรพูดปลอบพลางวางมือลงบนบ่าของไม้ไม้ไม่ตอบอะไรได้แต่นิ่งเงียบหลวงพี่พรจึงเอ่ยขึ้น เดี๋ยวโยมอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวซะนะแล้วไปหาผมอ๋อเอาหนังสือมนต์พิธีติดตัวไปด้วยล่ะ หลวงพี่พรบอกเพียงเท่านั้นก็เดินจากไป หลังจากที่ไม้ชำระร่างกายเรียบร้อยก็ไปพบหลวงพี่พรที่กุฏิท่านเมื่อไปถึงก็พบว่าหลวงพี่ทั้งสองนั่งสนทนากันอยู่โต๊ะไม้หินอ่อนใต้ต้นมะม่วงไม้จึงเดินเข้าไปหา อ้าวมาแล้วหรือนั่งก่อนสินั่งก่อน หลวงพี่พรเอ่ยชักชวน หลวงพี่ครับ ไม้เอ่ยขึ้น มีคาถากันผีไหมครับหรือให้ดีเอาเป็นคาถาไล่ผีดีกว่าครับเอาแบบท่องปุ๊บผีวิ่งหนีกระเจิงไปเลยนะครับช่วยสอนผมหน่อย ไม้เอ่ยปากขอด้วยสายตาวิงวอนหลวงพี่พรเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็ยิ้มอ่อนแล้วถอนหายใจ โยมไม้อย่างที่ผมบอกนั่นแหละสิ่งเหล่านี้นะเราสามารถชนะได้ด้วยสตินะเพียงแต่โยมตั้งสติไม่ว่าสิ่งชั่วร้ายที่ไหนก็จะทำอะไรโยมไม่ได้ แต่เมื่อคืนที่ผมโดนผมยังไม่ทันได้ตั้งสติภาพก็ตัดเลยครับถ้าเป็นแบบนี้ผมคงจะอยู่ไม่ไหวแน่มันน่ากลัวมากเลยครับหลวงพี่ ไม้เอ่ยตัดพ้อ เอาอย่างนี้เรื่องคาถาไล่ผีค่อยว่ากันทีหลังตอนนี้โยมหัดท่องคำขานนาคก่อนเดี๋ยวผมกับหลวงพี่ทวินจะช่วย แต่หลวงพี่ครับตอนนี้ผม ไม้เอ่ยพลางสบตากับพระหนุ่มสุดท้ายก็จนใจจำใจต้องเปิดหนังสือเพื่อท่องคำขานนาคทั้งที่ในใจตอนนี้แย้งหนักว่าคงไม่ได้อะไรแน่เพราะในหัวตอนนี้คิดวนเวียนถึงแต่เรื่องเมื่อคืนเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่น่าแปลกใจ อาจเป็นเพราะบรรยากาศที่เงียบสงบและอุ่นใจ เมื่อมีพระหนุ่มทั้งสองที่คอยช่วยเหลือเมื่อติดขัดหมายกลับท่องจำได้ดีขึ้นเขาจดจ่อท่องตำราอยู่อย่างนั้นจนลืมเวลาลืมแม้กระทั่งเรื่องน่ากลัวที่ตนเองเผชิญมาเมื่อคืนนี้จนกระทั่งเสียงหนึ่งดังขึ้นเป็นเสียงที่ไม้จำได้ดี ไอ้หนูเป็นยังไงบ้างลูก ป้าละไมเอ่ยถามเมื่อพบหน้าลูกชาย อ้าวแม่รู้ได้ไงว่าผมอยู่ที่นี่ ไม้ถามอย่างประหลาดใจ แม่เอาข้าวมาให้พบหลวงพ่อท่านที่กุฏิท่านเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้แม่ฟังพอถามท่านว่าลูกอยู่ที่ไหนท่านก็บอกให้มาที่นี่แหละไหวไหมล่ะลูก ป้าละไมเอ่ยบอกไม้พลางเอามือลูบหัวอย่างเป็นห่วง แกเป็นไงบ้างไม่สบายตรงไหนหรือเปล่าไม้ เมื่อได้ยินดังนั้นก็เงยหน้าไปมองที่เพื่อนสาวเขาแปลกใจเพราะไม่เคยเห็นฝ้ายแสดงสีหน้าแบบนี้มาก่อนเขายิ้มแล้วจึงเอ่ยขึ้น ไม่เป็นไรสบายมากผมไหวครับแม่ไม่ต้องห่วง ไม้เอ่ยตอบคนทั้งสอง ถ้าอย่างนั้นโยมคุยกันตามสบายนะเดี๋ยวผมขอตัวไปฉันเพลนก่อนตอนบ่ายค่อยว่ากันต่อนะโยมไม้ หลวงพี่พรเอ่ยขึ้นขณะที่ท่านกำลังจะเดินออกไป จู่ๆก็หยุดแล้วพูดขึ้นอีกครั้ง อ้อโยมไม้สิ่งที่โยมขอผมน่ะอยู่ตรงหน้าโยมนั่นแหละนะ ท่านเอ่ยจบก็ยิ้มให้แล้วเดินจากไป ไม้นั่งทบทวนว่าเขาขออะไรไป พอนึกได้ก็หันไปทางมารดาแล้วยิ้ม ลูกขออะไรหรือมีอะไรขาดเหลือบอกแม่ได้นะลูก ป้าละไมถามด้วยความเป็นห่วง คาถาไล่ผีนะครับผมขอคาถากันผี ไม้พูดจบแล้วก็ยิ้มทางป้าละไมและฝ้ายได้แต่มองหน้ากันอย่างสงสัย ตลอดเวลาช่วงบ่ายหลังจากที่แม่และเพื่อนสาวกลับไปแล้วไม้ยังคงท่องหนังสือกับหลวงพี่ทั้งสองต่อไป จนเวลาล่วงเข้า4 โมงเย็นท่านก็ชวนกันไปกวาดลานวัดแน่นอนไม้ก็ไปด้วยพอตกค่ำเมื่ออาบน้ำเสร็จเรียบร้อยไม้ยืนอยู่หน้าวิหารรวบรวมสติและความกล้าเพื่อจะเข้าไปข้างใน เราต้องตั้งสติสติสติ แล้วไม้ก็ก้าวอาดๆเข้าไปในวิหารอย่างเข้มแข็งและเด็ดเดี่ยวแต่แล้วเสียงอะไรบางอย่างตกลงมากระแทกพื้นวิหารเสียงดังสนั่นไม้กระโดดถอยหลังจากจุดที่ยืนอยู่สักครู่เกือบ2 เมตรราวกับหนังจีนกำลังภายใน เขายืนนิ่งอยู่กลางวิหารเก้ๆกังๆทำอะไรไม่ถูกกลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงขาแข็งก้าวไม่ออกเลยสักนิดทันใดนั้นมีเสียงหัวเราะดังขึ้นด้านข้างวิหาร ไม้ตั้งใจแน่วแน่ว่าจะไม่หันกลับไปมองอย่างเด็ดขาดแต่หัวเจ้ากรรมดันไม่ฟังคำสั่งหันควับไปทางต้นเสียงทันทีทันใด ภาพที่เห็นคือเงาร่างของใครคนหนึ่งเห็นหน้าไม่ชัดเพราะความมืดยืนหัวเราะไม้อย่างขบขันอยู่บริเวณด้านนอกหน้าต่าง นั่นใครคนหรือผีถ้าเป็นผีจะมาหลอกกันก็เกรงใจพระบ้างนะเว้ยที่เห็นนี่หลวงพ่อใหญ่ไม่ใช่รูปหล่อทองเหลืองธรรมดาธรรมดานะ ไม้ตะโกนออกไปกึ่งขู่กึ่งขอร้องร่างนั้นหยุดหัวเราะทันทีแล้วค่อยๆเดินไปทางหน้าวิหาร เอาแล้วไงโดนแต่หัวค่ำเลยกูไม่น่าปากดีไปขู่เขาเลย ไม้บ่นในใจมือไม้สั่นเมื่อร่างนั้นมาถึงหน้าวิหารก็หยุดตรงหน้าประตูคุกเข่าแล้วก้มกราบเบญจาคประดิษฐ์อย่างสวยงามเสร็จแล้วเดินเข้าไปในวิหาร ไม้มองด้วยท่าทางไม่ไว้ใจ จะเข้าไปที่ไหนก็ต้องขอเจ้าของเขาก่อนนะ ชายผู้นั้นเอ่ยขึ้นเพราะเห็นท่าทีสงสัยของไม้ ผมทิดหม่องคืนนี้จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณเห็นว่าเจ้าบาสเคืองคุณอยู่เลยไม่ยอมมากลัวว่าคุณจะเหงานะ ทิดหม่องอ๋อคนที่ไปตามหลวงพี่เมื่อเช้านั่นเอง ไม้พูดกับตัวเองเบาๆมันก็สมควรจะเคืองคุณอยู่หรอกอยู่ดีๆคุณก็ส่งบาทาไร้เงาเข้าเต็มพุงจนมันหงายท้องหงายไส้ไปเลยนี่ ทิดหม่องกล่าวต่อยิ้ม ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมก็นึกว่ามันเป็นเดี๋ยวนะ ไม้พูดยังไม่ทันจบก็เหมือนนึกอะไรออกถอยห่างจากทิดหม่องด้วยความไวแสงพลางเอ่ยถามเสียงสั่นๆนี่คงไม่ใช่ผีปลอมตัวมาหรอกนะ ทิดหม่องได้ฟังดังนั้นก็มองไม้ด้วยใบหน้าเรียบเฉยอึดใจหนึ่งจึงตอบกลับ ไม่ใช่หรอกคุณถ้าผมเป็นผีนะผมจะไม่เอามุกเดิมมาหลอกคุณหรอกมันซ้ำซากไม่สร้างสรรค์ทิดหม่องกล่าว จริงหรือ หมายถาม จริงสิ ทิดหม่องตอบ แน่นะ ไม้ถามอีกครั้ง แน่สิ ทิดหม่องตอบอีกครั้งเช่นกัน ไม่มั่วนะ ไม้ถามย้ำเพื่อความมั่นใจ พอเถอะคุณเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ขึ้นมาเจ้าคนแต่งมันจะลำบากเอานาอีกอย่างนี่มันเรื่องระทึกขวัญเล่นสะม่วนซื่นเลย ทิดหม่องปรามไม้ คืนนั้นไม้ยังคงท่องหนังสือต่ออย่างอุ่นใจ เอาวะยังไงคืนนี้ก็มีเพื่อนที่ดูพึ่งพาได้ถ้าโดนก็โดนแบบแพ็คคู่ละวะ ไม้คิดในใจจนเวลาล่วงเลยไปประมาณเที่ยงคืนเศษไม้ก็มีความรู้สึกอึดอัดขนลุกทั่วทั้งร่างสะบัดร้อนสะบัดหนาวแปลกๆจึงได้หันไปบอกทิดหม่องที่ขณะนี้นั่งสูบยาเส้นอยู่เงียบๆทิดหม่องผมรู้สึกแปลกๆพูดยังไม่จบเสียงลมกรรโชกด้านนอกวิหารอย่างแรงราวกับเกิดพายุขึ้นอย่างฉับพลันทิดหม่องจึงตะโกนบอกไม้ด้วยเสียงอันดังก้องวิหาร คุณตั้งสติเอาไว้หลับตาแล้วตั้งสติให้มั่นคง นึกถึงพ่อแม่เอาไว้ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรไม่ต้องไปสนใจมัน ไม้รีบทำตามทิดหม่องบอกอย่างลนลานหลับตาแล้วพึมพำกับตัวเอง แม่ช่วยด้วยแม่ช่วยด้วยแม่ช่วยผมด้วย ในทันทีนั่นเองหน้าต่างบานใหญ่ที่ว่าหนักนักหนาก็ปิดโครมครามดังสนั่นไม้สะดุ้งสุดตัวแต่ยังคงหลับตาและท่องต่อไปเรื่อยๆขณะเดียวกันเสียงกิ่งไม้ที่โดนลมพัดหักล่วงลงมาจากต้นสู่พื้นเบื้องล่างดังสนั่นแล้วมีเสียงหวีดร้องดังแสบแก้วหูอยู่ด้านนอกซ้ำยังมีเสียงเดินตึงตังจนพื้นสะเทือนเมื่อมาถึงตนเองสติของไม้ใกล้จะหลุดอยู่ลอมล่อก็บังเกิดเสียงหนึ่งดังขึ้นในโสตประสาท โยมไม้ตั้งสติให้มั่นคิดถึงบิดามารดาเอาไว้พยายามคลองสติไว้เดี๋ยวคุณจะผ่านพ้นมันไปได้ เสียงนั้นช่วยดึงสติที่กำลังจะกระเจิงของไม้ให้กลับมาไม้หลับตามแล้วนึกถึงแต่หน้าของผู้เป็นแม่นานเท่าใดไม่รู้ที่ไม้นั่งพนมมือนิ่งอยู่แบบนั้นจนกระทั่งทิดหม่องมาเขย่าตัวแล้วเอ่ยขึ้น ไปแล้วล่ะคุณลืมตาได้แล้ว ไม้ลืมตาขึ้นทุกอย่างอยู่ในสภาพปกติหน้าต่างทุกบานก็ยังคงเปิดไว้เหมือนเดิมลมพายุก็สงบลงแล้วหันไปมองทางทิดหม่องเดินกลับไปนั่งสูบยาเส้นที่เดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คืนนี้มันไม่มาแล้วล่ะคุณนอนพักซะพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าเดี๋ยวจะไม่ไหวเอา พูดจบทิดหม่องก็ลุกขึ้นจัดแจงปูที่นอน ไม้ตอบสั้นๆอย่างอิดโรยขณะนี้เปลือกตาของเขาหนักอึ้งราวกับมีคนเอาเหล็กมามัดถ่วงไว้มันคอยจะปิดเสียให้ได้ ไม้ล้มตัวลงที่นอนแล้วหลับไปในทันทีจนกระทั่งสะดุ้งตื่นอีกครั้งเพราะทิดหม่องมาปลุก คุณตื่นเถอะเช้าแล้วไปล้างหน้าล้างตาแล้วช่วยเจ้าบาสเตรียมของเถอะ ไม้งัวเงียลุกขึ้นนั่งพยักหน้ารับโดยไม่ตอบอะไรลุกขึ้นเก็บที่นอนแล้วตรงไปห้องน้ำเพื่อล้างหน้าล้างตา ที่ศาลาไม้เห็นเจ้าบาสกำลังง่วนกับการเตรียมของอยู่จึงรีบเดินเข้าไปทักทายก่อน เป็นไงบ้างบาสยังเจ็บอยู่ไหมพี่ขอโทษนะเรื่องเมื่อวาน ดีขึ้นแล้วครับ บาสตอบเสียงอ่อยแต่ยังคงก้มหน้า ผมขอโทษนะพี่ไม้ที่เมื่อคืนปล่อยให้พี่นอนคนเดียว บาสพูดเสียงอ่อยและยังคงก้มหน้าไม่สบตากับไม้เช่นเดิมไม้มองดูเจ้าบาสด้วยความเอ็นดูมันคงรู้สึกผิดไม่น้อย ไม่เป็นไรเอางี้เดี๋ยววันนี้พี่เลี้ยงขนมเป็นการไถ่โทษเอาไหม ไม้เอ่ยด้วยเสียงแจ่มใส พอได้ยินคำว่าขนมบาสก็เงยหน้ามองไม้ส่งยิ้มกว้างให้ด้วยความตื่นเต้นไม้มองดูแล้วคิดในใจ เฮ้ยเด็กน้อยเนาะเด็กน้อย อันที่จริงเมื่อคืนพี่ไม่ได้นอนคนเดียวหรอกทิดหม่องมานอนเป็นเพื่อนพี่นะเลยหลับสบายจนถึงเช้าเลย ไม้บอกเจ้าบาสด้วยท่าทีกระปี้กระเป๋าแต่เจ้าบาสกลับทำหน้าสงสัยแล้วถามกลับ พี่ว่าใครมานอนเป็นเพื่อนนะ บาสถามเสียงสั่น ทิดหม่องไงเป็นเด็กวัดอยู่ที่นี่ด้วยไม่ใช่หรอที่ตัวล่ำๆหน้าตาเหมือนอนันดานะ ทันทีที่ได้ยินคำตอบอย่างชัดเจนบาสก็มือไม้อ่อนหน้าซีดเผือกลงในบัดดล ของที่ถืออยู่หลุดมือร่วงกระจัดกระจายไม้ต้องกุรีกุจอช่วยเก็บพางบ่นขำๆเอ้าเป็นอะไรวะมือไม้อ่อนเมื่อคืนนอนไม่พอหรือไง ไม้ถามยิ้มยิ้มพลางยื่นของส่งให้บาสไม่ตอบรีบรับของแล้วหันหลังเดินไป ไม้ยืนงงอยู่สักพักหนึ่งก็เดินตามออกไป เมื่อทุกคนพร้อมแล้วเจ้าอาวาสเดินนำหน้าทุกคนเดินตามท่านไปอย่างเป็นระเบียบและสำรวมขณะที่กำลังจะพ้นประตูวัดบาสดึงชายเสื้อไม้แล้วกระซิบบอก พี่ไม้นั่นแหละทิดหม่อง ไม้พูดพลางชี้นิ้วไปที่กำแพงวัดด้านในไม้ก็มองตามเห็นเป็นศาลเพียงตาที่ทำขึ้นง่ายๆโดยเอาปี๊บวางไว้บนเสาไม้ต้นเดียวด้านหน้าศาลมีแก้วน้ำและถาดอาหารเล็กๆตั้งอยู่ไม้ยืนงงกับคำพูดของเจ้าบาสอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็เริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวอาการแปลกๆของเจ้าบาสตอนเช้ามืดเมื่อได้ยินว่าทิดหม่องมานอนด้วยเป็นเพื่อนเขาท่าทีของทิดหม่องที่เมื่อคืนสีหน้าเรียบเฉยนั้น หรือว่า ไม้พึมพำได้แค่นั้นคำพูดของทิดหม่องที่บอกกับตัวเองเมื่อคืนก็ลอยเข้ามาในหัว ถ้าผมเป็นผีผมไม่เอามุกเดิมมาหลอกคุณหรอกมันไม่สร้างสรรค์ ไม้ขนลุกเกลียวรู้สึกคล้ายจะหน้ามืด โยมไม้มั่วทำอะไรอยู่ไปกันได้แล้ว หลวงพี่พรร้องเรียกไม้มองสบตาพระหนุ่มแล้วชี้มือไปที่ศาลเพียงตาพร้อมเอ่ยออกไปด้วยเสียงสั่นเทา และหลวงพี่ ทิดหม่อง หลวงพี่พรได้ยินดังนั้นก็เลิกคิ้วนิดหนึ่งครู่เดียวก็ยิ้มมุมปากแล้วหันหลังเดินไปอย่างสำรวม โธ่ทิดหม่องหลอกกันได้ทั้งคืนสร้างสรรค์ดีแท้ ไม้บ่นพลางเดินจ้ำอ้าวตามขบวนบิณฑบาตไปพร้อมกันนั้นเกิดเสียงหัวเราะปริศนาที่เยือกเย็นฟังแล้วน่าขนลุก <laughs> ก็ผมบอกแล้วว่าทำแบบนั้นน่ะมันไม่สร้างสรรค์ เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคืนนี้ขอบคุณเรื่องเล่าจากคุณไตรโศก สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับใครมีเรื่องเล่าสามารถส่งมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างหรือแฟนเพจเล่าเรื่องหลอน Channel สำหรับเล่าเรื่องหลอนในคืนนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ